อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานท่านนบีมาเนี่ยให้อยู่บนความเมตตาเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของการดูแลสังคมพื้นฐานของการให้การช่วยเหลือต่อสังคม วะอินนะกะละอะลาคุลุกิลอะดีมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมอันยิ่งใหญ่ศีลธรรมอันสวยงามมารยาทอันสวยงามที่เราจะไปหามารยาทที่สวยงามแบบนี้ที่อื่นเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วทำไมล่ะครับศาสนาอะไรส่งเสริมให้ให้ให้แบบให้ให้แบบให้เต็มที่เลยนะแล้วท่านไม่ได้สอนอย่างเดียวนะครับหากว่าเราได้ไปศึกษารายละเอียดเนี่ยนะครับมีคนเผ่าเผ่าหนึ่งมาขอท่านนบีเนี่ยท่านนบีบอกว่าน่ะระหว่างสองเขานั่นจะมีแพะมีแกะอยู่เอาไปให้หมดเลยให้หมดเลยแล้วเขาก็กลับไปด้วยกับแพะแกะที่เต็มเลยนะแล้วก็กลับไปยังกลุ่มชนของเขาเนี่ยแล้วก็บอกว่าอัสลิมู อัสลิมูเข้ารับอิสลามกันเถอะทำไมอ่ะเพราะมูฮัมหมัดให้ไม่กลัวจนเลยให้ไม่กลัวว่าตัวเองจะได้รับความเสียหายเลยนี่มันเป็นแบบอย่างอะไรกันมันเลยมาเป็นตัวอย่างแก่เราเนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนนบีให้เนี่ยนบีไม่ได้ไปหวังอะไรจากเขามากมายหรอกแต่สิ่งที่คาดหวังคือนู่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ได้พอใจดังนั้นพื้นฐานของการให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมของผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากการให้ทั่วไปเพราะการให้ทั่วไปเนี่ยเอาล่ะมันอาจจะบอกว่าฉันบริสุทธิ์ใจนะฉันให้ฉันไม่ได้หวังอะไรหรอกแล้วไม่หวังเลยเหรอเออไม่หวังเลยอันนี้คนทั่วไปนะครับแต่คนทั่วไปในมุมลบก็มีเหมือนกันฉันให้นะหวังเดี๋ยวยังไงสักวันหนึ่งเขาก็คงจะสำนึกในบุญคุณแล้วก็หรือไม่ก็ไปทวงบุญคุณสักวันหนึ่งแหละเพราะฉันเคยให้เขาเอาไว้เนี่ยนะแสดงว่ามันมีสัมพันธ์มีอะไรบางอย่างให้กันและกันอ่ะเห็นไหมมันจะมีบางมุมแต่สำหรับผู้ศรัทธาแตกต่างจากสองมุมนี้นะครับให้โดยหวังข้างบนหวังจากความพอใจจากพระผู้เป็นเจ้าและเมื่อได้รับความพอใจจากผู้เป็นเจ้าแล้วมันอาจจะส่งผลกับคนเขาจะได้พอใจกับเราด้วยซึ่งท่านอานัสอิบนุมาลิกเนี่ยนะครับได้บอกว่าในเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะท่านอานัสบอกว่าเราเนี่ยก็เข้ามาสู่แนวทางของอิสลามเนี่ยก็ด้วยกับทรัพย์สินด้วยกับสิ่งที่มันเป็นความผาสุกต่างๆในดุนยานี่แหละแต่พอเราเข้ามาแล้วนะเราก็ทิ้งสิ่งที่ความผาสุกในดุนยาเพื่อที่จะเอาความผาสุกที่ถาวรในโลกหน้าต่างหากดังนั้นครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการให้อิสลามจึงได้ส่งเสริมครับ
ให้ฉันกลับ